ครับสวัสดีครับก็มาดูวิธีการเปลี่ยนได เอาแฟมนะครับ เพราะว่าสังเกตดูว่าเครื่องนี้มันดัง ไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นกับไดอะแฟมตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะ มาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับง่ายๆนะครับ ก็คลายออกมานะครับน็อตสี่ตัวนะครับน็อตสี่ตัว คลายน็อตสี่ตัวออกมานะครับ น็อตสี่ตัวมาแล้วก็ถอดออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แผ่นตัวนี้นะครับเราก็คลายมันจะมีน็อตอยู่ตัวนี้เราก็คลายออกนะครับ น็อตใช้ไขควงแฉกตัวเดียวนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ ไดแฟมตัวนี้มันจะดำแล้วครับดำแล้วครับ คือ เครื่องนี้ใช้งานหนักมากนะครับใช้งานหนักมากแผ่นขอบตัวนี้จน นี่ขอบตัวนี้เริ่มเริ่มบิ่นแล้วนะครับ นะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็เริ่มไปแล้วนะครับใกล้จะไหม้แล้วนะครับใกล้จะไหม้แล้ว ครับตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับเราจะซื้อมา ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับเราจะเราซื้อมาเปลี่ยนใหม่ นี่ครับเราซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ก่อนทำการเปลี่ยนนะครับเราก็ต้องทำความสะอาด ทำความสะอาดไอ อุปกรณ์ตัวที่มันตัวที่ใส่ไดแฟมนะครับ เป็นตัวนี้ต้องทำความสะอาดให้ให้เรียบร้อยนะครับ เช็ด ขมองเช็ดอะไรให้ออกให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ทำความสะอาด นะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ประกอบครับประกอบครับ ครับเทคนิคง่ายๆนะครับก่อนประกอบนะครับเราใช้อุ้งมือนะครับแล้วก็กดลงไป นะครับกดลงไปนิดนึงนะครับ กดลงไปนิดนึงให้มันแอนขึ้นมานะครับ ให้มันแอนขึ้นมาเพราะว่าเวลาเวลาแผ่นใหม่ๆมันจะแข็ง เวลาเราเวลาน้ำมันดันลงมาเนี่ยมันจะดันยากถ้าถ้าเราดันตัวนี้ช่วยนะครับ นี่ตัวนี้ช่วย มันจะทำให้น้ำมันที่ไหลที่ผ่าน ผ่านการ เป่าลมเข้ามานี่มันจะ ง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้น นี่ครับ ตรงนี้ วิธีการใส่นะครับ ใส่ตัวนี้ไว้ด้านด้านหลังด้านด้านตรงที่มีแผ่น แผ่นไอ้ประเก็นนะครับ แล้วก็ หัวตัวนี้นี่เอาไว้ข้างหน้านะครับ ไว้ข้างหน้า ครับไว้ข้างหน้า ครับ นี่ครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับนี่ครับ เสร็จแล้ว วิธีการวางนะครับ วิธีการวางเนี่ยวางตรงนี้เนี่ยครับ วิธีการวางนะครับ ต้องวางเข้าไปอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ต้องวางเข้าไปอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องจะทำยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ต้องทำตัวนี้นะครับ เวลาวางวางวางตรงนี้ วางในลักษณะนี้ครับ ถ้าวางแบบนี้นี่ติดง่ายนะครับ ติดง่ายแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับประกอบเข้าไป ก็จะใส่น็อตเข้าไปนะครับ ก็จะ ประกอบเข้าไปนะครับ ก็จะประกอบ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่เราก็จะทดลองดูนะครับ ทดลองดูว่ามันจะสตาร์ทติดไหมนะครับ ก็สตาร์ทติดง่ายกว่ากว่าตัวตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ตัวเก่า ตัวเก่านะครับ ก็จะสตาร์ทติดง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับวิธีการใส่ไดแฟมที่ถูกต้องแล้วก็ เราสามารถเปลี่ยนเองได้แล้วก็จะไปซื้อซื้อไดแฟมนี่ตามร้านนะครับตามร้านที่เขาขายเครื่อง ไอ้พ่นหมอกควันนะครับก็จะ นำมาใส่เองได้เลยนะครับไม่ต้องไม่จำเป็นก็ต้องไปจะไออันนี้นะครับง่ายๆนะครับ ใครก็ทำได้นะครับก็ทำได้แล้วครับ ก็ฝึกทำนะครับก็ดูคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ